108 ปี หลวงปู่ฝั้น อาจาโร ประวัติพระธรรมเทศนา และพระอภิธรรมสังคินีมาติกาบรรยาย ประวัติหลวงปู่ฝั้น อาจาโร วัดป่าอุดมสมพร อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เรียบเรียงโดยหลวงปู่สุวัจน์ สุวโจ หลวงปู่ฝั้น อาจาโร เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 สิงหาคม พ.ศ. 2442 ตรงกับวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 9 ปีกุน ณ บ้านม่วงไข่ ตำบลพรรณนา อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร บิดาชื่อชัยกุมาร สุวรรณรงค์ มารดาชื่อนุ้ย ท่านมีพี่น้องร่วมมารดาบิดาคือ 1. นางกองแก้วอุปพงศ์ 2. นายกุลสุวรรณรงค์ 3. นางเฟื้องสุวรรณรงค์ 4. นายฝั้นสุวรรณรงค์ 5. นายคำพันธ์สุวรรณรงค์ 6. นางคำผันสุวรรณรงค์ ปฐมวัยและการศึกษาในเพศฆราวาส ในเบื้องต้น ท่านได้ศึกษาอักษรสมัยอยู่ที่วัดโพชัย บ้านม่วงไข่ ในบ้านชาติภูมิของท่านนั่นเอง มีครูหุ่นชัยชมพูเป็นผู้สอน ต่อมาครูหุ่นย้ายไปที่อื่น ท่านก็ได้เรียนกับพระอาจารย์ตันวุฒิสาร ท่านเป็นนักเรียนเรียนดีและเรียบร้อย จนจบตามหลักการศึกษาในสมัยนั้น หลังจากที่ได้เรียนจบแล้ว ท่านมีความตั้งใจที่จะเข้ารับราชการ จึงได้ไปอยู่กับนายเขียนอุปพงศ์พี่เขยผู้เป็นปลัดขวา อยู่ที่เมืองขอนแก่น จากนั้นท่านก็ได้เข้าฝึกเป็นเสมียนอำเภอ ท่านพระอาจารย์ฝั้นเล่าต่อไปว่า พี่ๆได้ใช้ให้ท่านถือเอาปิ่นโตกับข้าวไปส่งนักโทษการเมือง คือพระยาณรงค์เจ้าเมืองขอนแก่น ต้องโทษฆ่าคนตายกับนายวีระวงศ์ปลัดซ้าย ต่อมานายเขียนอุปพงศ์ถูกย้ายให้ไปอยู่อำเภอกุดป่องจังหวัดเลย ก็ได้ถูกเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าคนตายอีกเช่นกัน ในการครั้งนั้นท่านพระอาจารย์ฝั้นได้เห็นเหตุการณ์สับสนวุ่นวายของข้าราชการและบ้านเมือง ได้เห็นการปราบปรามผู้ร้าย มีการฆ่าฟันกัน นักโทษถูกประหารชีวิต เจ้าเมืองมาเป็นนักโทษ เรื่องเหล่านี้เป็นเหตุให้ท่านได้สติบังเกิดความสลดจิต ให้ท่านคิดเบื่อหน่าย คลายความยินดี เพราะเห็นความยุ่งเหยิงและความไม่แน่นอนของชีวิตในทางโลก จึงได้ตัดสินใจไม่รับราชการ คิดกลับไปบ้านเข้าไปบวชอยู่วัดดีกว่า จึงได้เดินทางไปลาพี่ทั้งสองที่จังหวัดเลย พอเดินทางไปถึง วันนั้นเป็นวันหยุดราชการ เห็นพี่ทั้งสองไม่ได้ไปไหน อยู่กับหลานๆในเรือนชั้นบน เดินบันไดไปในเรือน นั่งลงยกมือไหว้พี่เขยและพี่สาว แล้วเอากระเป๋าเดินทางเข้าไว้ ลงไปอาบน้ำชำระกายให้เย็นสบายหายเหนื่อย พอเย็นวันนั้น ท่านจึงเข้าไปนั่งใกล้กับพี่สาว ได้พูดกับพี่สาวว่า ที่ผมได้เดินทางมาหาคุณพี่ทั้งสองคราวนี้ ตั้งใจจะมาลาคุณพี่ทั้งสองกลับบ้าน พอจบคำ พี่สาวก็พูดขึ้นทันทีว่า อยากกลับบ้านหรือเรื่องอะไร คิดถึงบ้านหรือคิดถึงใคร คุณพ่อคุณแม่น่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงท่านหรอก กิจการงานทางบ้านก็มีพี่ชายพี่สาว น้องชายน้องสาวเขาแทนแล้ว น้องไม่ต้องเป็นห่วงท่านหรอก พอพี่สาวพูดจบลง ท่านยังไม่พูดอะไร พี่เขยก็พูดขึ้นต่อไปอีกว่า ไหนๆ เราก็ได้ตั้งใจมาว่าจะยึดอาชีพทางราชการ ออกจากบ้านมาทำการทำงาน เวลานี้เราก็กำลังทำงาน งานที่เราทำก็กำลังจะก้าวหน้าอยู่แล้ว ไม่นานเท่าไหร่คำสั่งก็จะมาถึง จักได้บรรจุเป็นข้าราชการ คิดดูให้ดี อย่าใจร้อนไปมากนักเลย หรอ ว่าไง มีคู่รักอยู่ทางบ้านหรอ คิดถึงเขามากหรือ แท้จริงท่านยังไม่มีคู่รัก และยังไม่เคยคิดที่จะมีคู่รักเลย แต่เนื่องด้วยเวลานั้นท่านอายุย่าง 19 ปี เป็นวัยที่กำลังหนุ่ม พร้อมกับลักษณะรูปสมบัติและคุณสมบัติเป็นที่ชอบเนื้อเจริญใจ และพอใจแก่ผู้ที่ได้พบเห็น จึงเป็นเหตุให้พี่เขยพูดคาดคะเนและถามในทำนองนั้น ท่านพระอาจารย์ฝั้นเรียนต่อพี่เขยว่า ในเวลานี้จิตของผมเปลี่ยนความคิดกลับตรงกันข้าม มีความเบื่อหน่ายท้อใจในงานอาชีพทางรับราชการ ไม่มีแก่จิตแก่ใจที่จะทำต่อไปอีกแล้ว เพราะอะไรพี่เขยซัก ผมไม่อยากจะพูด ถ้าผมพูดแล้วเดี๋ยวคุณพี่ทั้งสองก็จะหาว่าผมไม่มีมารยาท ไม่น่าพูดในที่นี้ พูดไปเถิดน้อง ไม่ต้องเกรงใจ มีความทุกข์ใจหรือแค้นใจอย่างไร ก็ระบายออกมาเถอะ พี่ทั้งสองจะคอยฟัง ถ้าอย่างนั้นผมจะเล่าเรื่องความคิดของผมให้คุณพี่ทั้งสองฟัง แต่แรกผมก็คิดว่าผมจะยึดอาชีพทำงานราชการ จึงได้มาฝึกและทำงานด้วยความพยายามและอดทน ผลงานก็ได้คืบหน้ามาตามลำดับ ต่อมาผมได้เห็นเจ้านายข้าราชการชั้นผู้ใหญ่กลับกลายมาเป็นนักโทษการเมือง คือพระยาณรงค์ เจ้าเมืองขอนแก่น ต้องโทษติดคุกโดยฐานฆ่าคนตาย กับนายวีรพงษ์ปลัดซ้าย ต่อมาคุณพี่ก็ถูกย้ายออกจากปลัดอำเภอเมืองขอนแก่น มาเป็นปลัดอำเภออยู่อำเภอกุดป่องจังหวัดเลย แล้วก็ได้เป็นผู้ถูกต้องหาคดีฆ่าคนตายเช่นกัน ผมได้เห็นเหตุการณ์สับสนวุ่นวายของข้าราชการ กับได้เห็นการปราบปรามผู้ร้าย มีการฆ่าฟันกัน นักโทษถูกประหารชีวิต เจ้าเมืองกลับมาเป็นนักโทษ เรื่องเหล่านี้เป็นเหตุให้ผมได้สติ บังเกิดความสลดจิต ให้ผมคิดเบื่อหน่ายคลายความยินดี เพราะความยุ่งเหยิง ความไม่แน่นอนของชีวิตในทางโลก ท่านผู้ที่ได้ศึกษาดี มีความรู้สูง และได้รับตำแหน่งหน้าที่การงาน เป็นข้าราชการชั้นผู้หลักผู้ใหญ่ มียศถาบรรดาศักดิ์อันสูงส่ง ในวงราชการอันมีเกียรติ เขาเหล่านั้นแทนที่จะเป็นบุคคลตัวอย่างในที่ดี กลับทำผิดด้วยการทุจริต ต้องโทษอย่างร้ายแรง ที่คุณพี่ให้ผมเอาข้าวไปส่งเจ้านายผู้ใหญ่ที่ต้องโทษติดคุกอยู่ในห้องขัง ผมได้ไปเห็นแล้ว เกิดความเบื่อหน่าย ไม่มีความหมายในจิตใจที่ไร้ศีลธรรม ศีลธรรมเท่านั้นที่จะทำให้บุคคลทุกชนชั้นมีความสงบสุข ทั้งตนและคนทั่วไป สังคมใดถ้าหากว่าไร้ศีลธรรมประจำบุคคลในสังคมนั้นแล้ว ต้องเหลวแหลก ทุกข์ก็ดี ภัยก็ดี เป็นความเหลวแหลกของสังคมที่มีบุคคลไร้ศีลธรรมในสังคมนั้นด้วย มิได้เป็นเพราะดวงดาวที่ไหนมาจากไหนเลย เป็นเพราะจิตใจที่ไร้ศีลธรรมที่มีประจำศาสนานี่เอง ผมลาคุณพี่ทั้งสองไปถึงบ้านแล้ว ผมตั้งใจว่าจะไปบวช ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านอนุญาต พี่ทั้งสองได้ฟังน้องชายเล่า ระบายความคิดเห็นของตนให้ฟังแล้ว ทั้งที่มีความรักและอาลัย ไม่อยากให้น้องชายกลับไป เพราะขาดคนอาศัยช่วยเหลือกิจการ ทั้งภายในบ้านและนอกบ้าน แต่จำเป็นต้องตัดสินใจอนุญาต เพราะเขาคิดไปในทางดี ควรเป็นผู้พี่จะต้องสนับสนุน พวกเรานับถือพระพุทธศาสนา ตามธรรมเนียมประเพณีที่เราเคารพนับถือพระพุทธศาสนา ตั้งแต่สมัยโบราณกาลมา เป็นเวลาอันสืบเนื่อง แต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ได้มีขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยเรา พ่อแม่จะต้องฝึกอบรมลูกชายของตนให้ออกบวช เพื่อจะได้ฝึกศึกษาให้รู้จักความดีความชั่ว ว่าความดีควรทำ ความชั่วควรละเว้น ไม่กระทำตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถือกันว่าถ้าบวชเป็นสามเณรเป็นการทดแทนคุณของแม่ ถ้าบวชเป็นพระเป็นการทดแทนคุณของคุณพ่อ แต่ก่อนเขาถือกันอย่างนี้ จึงได้เป็นธรรมเนียมประเพณีมาจนถึงบัดนี้ พระพุทธเจ้า พระองค์สอนให้ทุกๆคนรู้จักเคารพรัก นับถือเชื่อฟัง กราบไหว้คุณพ่อคุณแม่ และผู้เจริญด้วยวัยเป็นผู้ใหญ่ในตระกูลของตน เพราะคุณพ่อคุณแม่ท่านเป็นผู้มีบุญคุณแก่พวกเรา ผู้เป็นบุตรธิดามาก พวกเราจำเป็นต้องละความชั่ว ทำแต่ความดี เป็นการเสนอสนองความต้องการของท่าน การบวชก็คือการเข้าไปปฏิบัติละกรรมชั่ว ทำแต่กรรมดี ลูกคนใดที่ได้บวชเป็นพระเป็นเณร จักได้ป้องกัน ช่วยเหลือมารดาบิดาไม่ให้ตกนรก เขาถือกันดังนี้ ส่วนลูกผู้ชาย สมัยก่อนก็มีความพอใจและตั้งใจไว้เสมอว่า ตัวเองเกิดมาเป็นลูกผู้ชายแล้ว ต้องบวช เพื่อเป็นการสืบดำรงวงตระกูล ไว้ตามประเพณีมิให้ขาดสูญเสียไป และจะได้เป็นการตอบแทนบุญคุณค่าน้ำนมและข้าวป้อนของพ่อแม่ ที่ท่านได้ทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงบำรุงตนมา โดยความเหนื่อยยากลำบาก การทดแทนบุญคุณพ่อแม่อย่างอื่นใดที่จะเสมอ ด้วยการบวชเป็นพระภิกษุสามเณรในพระบวรพุทธศาสนาเป็นอันไม่มี คิดดังนี้แล้วคุณพี่ทั้งสองจึงตกลงใจอนุญาต ทั้งๆมีความอาลัยและคิดถึง เพราะขาดน้องคนดีที่เคยได้ช่วยเหลืออยู่บ้าน เมื่อท่านได้รับอนุญาตจากพี่ทั้งสองแล้ว ก็เข้าไปเก็บสิ่งของบรรจุกระเป๋าเดินทางของท่านเรียบร้อย แล้วกราบลาคุณพี่ทั้งสองออกเดินทาง ไม่มีใครเป็นเพื่อน ต้องไปด้วยกำลังแข้ง เลาะเลียบภูเขา เป็นดงหนาป่าทึบ เป็นทางเปลี่ยวและกันดาร มีภัยนานาชนิดจากช้างป่า และเสือสิงสาราสัตว์ต่างๆเป็นอันมาก ท่านเดินทางจากจังหวัดเลย ผ่านจังหวัดอุดรธานี อำเภอหนองหาน อำเภอสว่างดินแดน อำเภอพรรณานิคม ถึงบ้านบะทอง เป็นเวลา10 วัน พอท่านมาถึงบ้าน วางกระเป๋าเดินทางไว้ในที่ควรแล้ว เข้าไปกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ และได้ทักทายปราศัยกับพี่ๆน้องๆทั่วทุกคน คุณพ่อกับคุณแม่วันนั้น นับแต่มองเห็นหน้าลูกชาย เดินมามีความดีใจและสุขใจที่สุด จะนำเอาสิ่งใดมาเปรียบเสมอไม่ได้ แล้วก็ได้ถามความสุขทุกข์ในการเดินทางธุรกันดาร ตลอดถึงการกินอยู่หลับนอนกับพี่ เมื่ออยู่ที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดเลย ตลอดถึงความสุขความทุกข์ของลูกสาวลูกเขยและหลานๆทุกๆคน ท่านก็พิจารณาเลือกเล่าแต่ในเรื่องที่จะเกิดประโยชน์และสบายใจให้พ่อแม่และญาติๆพี่น้องฟัง เพื่อไม่ให้ท่านเป็นห่วงและเสียใจ เรื่องพี่เขยถูกเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าคนตาย ท่านไม่เล่าให้ใครฟังเลย โดยคิดว่าแม้จะพูดให้ใครรู้ ใครๆก็ช่วยอะไรไม่ได้ มีแต่ทำให้เกิดความเสียใจและทุกข์ใจไปเปล่าๆ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ในวันนั้น ลุง ป้า น้า อา ญาติ พี่น้อง ตลอดจนเพื่อนฝูงบ้านใกล้เรือนเคียง ได้ทราบข่าวการกลับมาของท่านในคราวครั้งนั้น ก็พากันมาเยี่ยมเยียน ถามข่าว ความสุขทุกข์ มากหน้าหลายตา เต็มบ้านแน่นไปหมด สามเณรฝั้น เมื่อท่านได้พักผ่อนอยู่ที่บ้าน พอหายเหนื่อยพอสมควรในการเดินทางจากจังหวัดเลย ถึงบ้านที่อำเภอพรรณานิคม ด้วยกำลังเท้าแล้ว ท่านจึงเข้าไปกราบขออนุญาตจากมารดาบิดา ออกไปบวชตามที่ได้ตั้งใจไว้แล้วนั้น เมื่อท่านมารดาบิดาได้เห็นท่านมากราบขออนุญาตลาไปบวช ท่านทั้งสองมีความปิติปลื้มใจและดีใจเป็นอย่างยิ่ง หาสิ่งใดที่จะนำเอามาเปรียบเสมอมิได้ เพราะบิดามารดาทั้งสองท่านมีความตั้งใจตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเสมอว่า ลูกชายของเราจะต้องได้บวชให้พ่อแม่ เราไม่ควรปล่อยให้เป็นคนดิบคนดาย เมื่อลูกได้บวชอยู่ในร่มผ้ากาสาวพัสตร์ เราพ่อแม่และญาติญาติของเราก็จะได้ยึดเหนี่ยวยึดถือชายผ้าจีวรของลูก ชักจูงพวกเราพาขึ้นไปสู่สวรรค์เทวโลก เสวยทิพย์สมบัติอยู่ในวิมานเงินวิมานทอง เพียบพร้อมด้วยความสุขอันเลิศประเสริฐยิ่ง ท่านบิดาพูดขึ้นว่า พ่อมีความพอใจและดีใจมาก ที่ลูกมาขออนุญาตลาไปบวชในพระบวรพุทธศาสนาคราวนี้ แท้จริงเราพ่อแม่ทั้งสองได้ปรึกษาตกลงกันไว้แล้วว่าจะไปรับเจ้าเอามาบวช แต่ยังมิทันได้ไปรับ ลูกได้กลับมาเสียก่อน แล้วลูกก็มาขออนุญาตกราบลาเราผู้พ่อแม่ อยากจะออกไปบวช ความคิดของเราพ่อแม่ลูกมันตรงอะไรกันอย่างนี้ น่าแปลกจริงหนอ ชรอยบุพเพสันนิวาสชาติปางก่อน พวกเราสามคนเคยปลูกศรัทธาสามัคคี ร่วมความดีร่วมกันมาแล้วเป็นแน่ คุณแม่ก็ไปหยิบดอกไม้ธูปเทียนที่จัดเตรียมไว้ แล้วยื่นให้คุณพ่อ พาลูกชายไปมอบให้ท่านเจ้าอาวาสวัดโพนทอง บ้านบะทอง ตำบลพนานิคม จังหวัดสกลนคร ท่านพระอาญาครูธรรม เจ้าอาวาสวัดโพนทอง จึงรับนายฝั้นสุวรรณรงค์ไว้ให้บรรพชาเป็นสามเณร เพราะอายุยังไม่ถึงพอที่จะอุปสมบทเป็นพระภิกษุได้ ประมาณพ.ศ. 2461 ตรงกับปีมะเมีย นับแต่วันที่ได้บรรพชา สามเณรฝั้นมีความขยันหมั่นเพียรในการเรียนหนังสือและท่องสวดมนต์ มีจิตใจทรหดอดทน ท่องสวดมนต์สูตรน้อยสูตรใหญ่ ได้เจนจบหมด ต่อมาในระยะไม่นาน มีความแตกฉานในการเรียนเขียนจาร อ่านหนังสืออักษรตัวธรรม เป็นหนังสือผูกใบลาน ทางภาคอีสานเรียนในสมัยนั้น ได้เป็นอย่างดี มีสติปัญญาว่องไว เอาใจใส่ในข้อวัตรปฏิบัติ อันเป็นกิจวัตรของสามเณรเป็นอย่างดี มีความเฉลียวฉลาด กิริยามารยาทเรียบร้อย มีความเคารพเชื่อฟัง ว่าง่าย สอนง่าย อยู่ในโอวาท คำว่ากล่าวตักเตือน พร่ำสอนของครูอุปัชฌาจารย์ ท่านเล่าให้ฟังว่า หนังสือนวโกวาท ท่านท่องจบสวดปากเปล่าได้ทั้งเล่ม ครั้นถึงปีมะเมีย พุทธศักราช 2462 สามเณรฝั้นมีอายุคำรบครบถ้วนได้ 20 ปีเต็มบริบูรณ์ คุณโยมทั้งสอง พร้อมด้วยญาติพี่น้อง ได้จัดตระเตรียมบริขารการอุปสมบทของสามเณรฝั้นสำเร็จเสร็จบริบูรณ์แล้ว กาลเวลาอันดีที่เป็นอุดมมงคลก็มาถึง สามเณรฝั้นพร้อมด้วยเพื่อนๆ ก็ได้เข้าสู่พิธีอุปสมบท โดยมีท่านพระครูป้อง ป้อง นนทเสน เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์นวลและพระอาจารย์สัง เป็นกรรมวาจาจารย์และอนุสาวนาจารย์ตามลำดับ ณ วัดสิทธิบังคม บ้านไฮ่ ตำบลบ้านไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เมื่อได้อุปสมบทแล้ว ท่านได้จำพรรษาอยู่กับพระอุปัชฌาย์ที่วัดสิทธิบังคมบ้านให้ ภายหลังออกพรรษาแล้ว ท่านก็ได้ลาอุปัชฌาย์ไปอยู่กับท่านพระอาญาครูธรรม วงเล็บ ภายหลังท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูสกลสมณกิจ เจ้าคณะจังหวัดสกลนคร เจ้าอาวาสวัดโพนทอง บ้านบะทอง ซึ่งเป็นมาตุภูมิของท่าน ท่านพระอาญาครูธรรมได้พาพระลูกวัดท่านฝึกหัดภาวนาทำกรรมฐาน พระอาจารย์ฝั้นท่านก็ได้รับการฝึกอบรมทำกรรมฐาน การภาวนาครั้งแรกกับพระอาญาครูธรรม ด้วยท่านได้เคยติดตามพระอาญาครูธรรม ออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งเป็นที่สงบสงัด ฝึกหัดภาวนาตามป่าช้า ป่าชัด ภูผาหน้าถ้ำหลายๆแห่ง หลายตำบล ที่มีอยู่ในแถบนั้น วิธีทำกรรมฐานการภาวนาท่านทำอย่างไร ควรจะได้นำมาลงไว้ในที่นี้ เพื่อท่านผู้อ่านจะได้ทราบไว้บ้าง พระสมัยก่อนปฏิบัติอย่างไร การฝึกกรรมฐาน การภาวนาแต่ก่อนนั้น ท่านให้มีการฝึกอบรมจิตใจ ให้มีสติ โดยวิธีนับลูกประคำ คือเอาด้ายมา100เม็ดลูกประคำจำนวน108เม็ด เอามาคล้องคอหรือข้อมือ แล้วนั่งบริกรรมภาวนา ตั้งสติระลึกพระพุทธคุณว่า พุทโธ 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 เช่นเดียวกัน แต่ต้องนับลูกประคำไปด้วย เช่น บริกรรมว่า พุทโธ นับหนึ่ง ให้เอามือจับเลื่อนลูกประคำลูกที่หนึ่งไว้ พุทโธสอง พุทโธสาม พุทโธสี่ พุทโธห้า นับเลื่อนไปตามลำดับ ให้นับแต่ในใจไปจนครบตามจำนวนของลูกประคำทั้ง108เม็ด เมื่อจบแล้วก็ตั้งต้นใหม่ คือ พุทโธหนึ่ง พุทโธสอง พุทโธสาม นับเรื่อยไปหลายๆรอบ จนกว่าจิตจะสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิอย่างแน่วแน่ มีความรู้สึกเบากาย เบาจิต พอปรากฏเห็นนิมิตต่างๆ มีแสงสว่างเป็นต้น ก็ถือว่าผู้นั้นได้สมาธิชั้นต้นแล้ว เมื่อไปเล่าให้ครูผู้อบรมฟัง มีครูคอยสอบอารมณ์บริกรรมไป นับไป หากผู้ใดมีความพลั้งเผลอ หลงลืมสติ ท่านให้นับตั้งต้นคือ พุทโธ 1 พุทโธ 2 พุทโธ 3 4 5 ไปใหม่ตามลำดับ ทำอย่างนี้แม้กระทั่ง ยืน เดิน นั่ง นอน ก็ให้ยืนบริกรรมนับ เดินนับ นั่งนับ นอนนับ เว้นไว้แต่กินและเวลานอนหลับ ให้เจริญอย่างนั้นตลอดเวลา จนกว่าจะครบกำหนด 7 วันหรือครึ่งเดือน และเดือนหนึ่ง ตามที่อาจารย์ผู้ฝึกอบรมกำหนดให้ สมควรแก่ความสามารถของผู้ปฏิบัติจะทำได้ ส่วนธรรมานุสติ ความระลึกเจริญพระธรรมคุณก็เช่นเดียวกัน ให้ระลึกนับธัมโม 1 ธัมโม 2 ธัมโม 3 ไปตามลำดับ นับไปจนครบ 108 แล้วตั้งต้นนับใหม่ในอิริยาบถต่างๆ เช่นเดียวกัน ส่วนสังขานุสตินั้น ก็ให้ตั้งสติระลึกถึงคุณพระอริยสงฆ์เช่นเดียวกัน เปลี่ยนเป็นคำว่า สังโฆ เท่านั้น เช่น สังโฆ 1 สังโฆ 2 สังโฆ 3 ดังนี้ เป็นเหมือนกล่าวแล้วในพระพุทธคุณนั้นแล ท่านพระอาจารย์ฝั้น ท่านฝึกทำกรรมฐาน การภาวนา กับท่านพระอาญาครูธรรมในครั้งนั้น ได้รับผลเป็นอย่างไร ท่านไม่ได้เล่าให้ฟัง จึงไม่สามารถจะนำเอามาลงในที่นี้ได้